โอ้ โหดจัง โอ้ โอ้ ตอนผมทำคลิปแรกๆก็น้อยใจครับผมเพราะว่าตอนแรกๆมันไม่มี คนดูนะครับผมพอ ผมตอนแรกว่าจะถอดใจไม่ทำคลิปแล้วก็ เลยลองทำสักทีครับผมเพราะว่าอาจจะมีคนมาเข้ามาดูหรือเปล่าครับผมต้องลองครับผมต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ครับผม <laughs> นานๆทีมีรถขุดมาขุดแถวบ้านผมครับ ไหนอยากได้ถ้าคนไหนอยาก คุยกับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ครับผมถ้าแบบ จะทักมาถามผมว่าทำไมยังไม่ลงคลิปครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซผมไว้ สวัสดีท่านผู้ชมหรือ FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมเอกน้อยแมคโครซิ่งครับ วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ รถขุด VOLVO EC 210B ครับผมคันนี้ คันเก่าที่เพิ่ง เคยเจอกันไปครั้งที่แล้วนะครับผมที่ เดือนประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับผมคันนี้ Volvo EC 210B นะครับผม ถ้าภาพมันย้อนแสงก็ขออภัยด้วยครับผมมันไม่มีที่ยืนจริงๆนะครับผมตรงนี้ ข้างหน้าเป็นน้ำแล้ว วันนี้ก็ได้มีรถขุดมาขุดแถวบ้านผมสักทีครับผมทีมงานนี้ ทวีโชคเคยเจอกันครั้งที่แล้วนะครับผมก็ เดินไปขอคนขับคนขับก็จำหน้าผมได้ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่อนุญาตผมถ่ายคลิปลง YouTube ครับผม จะขุดตรงนี้เป็นทุ่งนาครับผมขุดตรงนี้เป็นทุ่งนา ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเพราะว่า ภาพมันย้อนแสงมากนะครับผม ก็อย่างว่าอยู่กับผมก็ ไม่แบบมีเวลามาหาถ่ายคลิปเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมแต่ก่อนก็ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันครับผม ที่ผมไม่มีเวลาก็ หนึ่งเลยครับผมเรียนออนไลน์ไม่พอก็ โควิดแพร่ระบาดเยอะครับผม โควิดแพร่ระบาดเยอะมากก็เลยแบบ งดลงคลิปไป ชั่วคราวก่อนผมไม่รู้ว่า แบบมีเวลาจะถ่ายคลิปอีกหรือเปล่านะครับผม โอ้ อ้าว โอ้ แม่ฮีโน่ปีกนก แรงเยอะจริงๆ ที่ยืนผมก็แบบทุลักทุเลมากเลยครับผมแบบเป็นโคลนครับผม แต่ว่าพอเหยียบได้ครับ โอ้ โหดจัง โอ้ โอ้ ดินติดบุ้งกีนะครับผม <laughs> คันนี้บุ้งกีอยู่ที่ 0.83 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม โอ้โห โหดจัง ตัก ยกก็มาวางไว้ที่กองหิน จะขุดตรงนี้เป็นทุ่งนาก็ลำบากนะเพราะว่ามันมีน้ำนะครับผม ก็ว่าอยู่ก็ผมก็ไม่แบบไม่มีเวลาลงคลิปคืออยากลงคลิปจะตายอยู่แล้วแต่ว่าแบบ มันช่วงโควิดพอดีครับผมแล้วก็เป็นฤดูทำไร่ทำนาครับผมก็ ตรงนี้ก็ดำนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มันไม่มีแบบ รถขุดเข้ามาออกทำงานผม ออกทำงานแต่ว่าไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนแต่ไม่ค่อยมาทำงานที่แถวแถวหมู่บ้านผมครับ ก็ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่ติดตามคลิปผมโดยตลอดผมตอนนี้ก็200 กว่าซับกว่าๆนะครับผมก็ใกล้ๆถึง300แล้วครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ ไม่เป็นการเสียเวลามารอรถ6ล้อกันนะครับผมโอเคครับผมรถมาแล้ว โอ้ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็น หรือเปล่าหรือว่า FC ทุกท่านจะเห็นคลิปผมหรือเปล่าว่า ผมถ่ายย้อนแสงครับผมเพราะมันไม่มีที่ให้ยืนเลยครับผม นานๆทีมีรถขุดมาขุดแถวบ้านผมครับ ตอนผมทำคลิปแรกๆก็ขออนุญาตใส่แมสครับผม ตอนผมทำคลิปแรกๆก็น้อยใจครับผมเพราะว่าตอนแรกๆมันไม่มี คนดูนะครับผมพอ ผมตอนแรกก็จะถอดใจไม่ทำคลิปแล้วก็ เลยลองทำสักทีครับผมเพราะว่าอาจจะมีคนมาเข้ามาดูหรือเปล่าครับผมต้องลองครับผมต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่ลองไม่รู้เลยต้องมาทำคลิปดูครับผม รถวิ่งไกลมากเลยครับผม ออกจากหมู่บ้านผมก็ประมาณเกือบ3 กิโลแล้วครับผม อ้าวไป เดี๋ยวผมจะไปหาที่ยืนก่อนแป๊บนึงครับโอเคครับผมเดินมาถึงละ อ้อมตูดรถแมคโครมาครับผมไม่คิดว่าทางนี้มันมายากครับผมโอ้ เดี๋ยวจะกลับยังไงอะทีนี้เดี๋ยวต้อง เดินอ้อมจากนี้ ออกทางนู้นเข้าป่าออกทางนู้นอีกโอ้ ทุลักทุเลมากเลยครับผมก็ ไม่เป็นไรครับผมทำเพื่อท่านผู้ชมครับผมทำเพื่อ FC ที่ รอดูคลิปผมอยู่ครับเดี๋ยวต้อง รอรถ6 ล้ออีกครับผม วิ่งไกลมากรถ6 ล้อ บรรยากาศร้อนมากครับผมตอน อาทิตย์ที่แล้วก็ฝนตก2 วันติดกันแบบ โอ้แบบกระตกตกก็ตกหนักเหมือนกันครับผมพอร้อนก็ร้อนจัดมากเลยครับผม โอ้เสียงลมอีก ถ้าลมเข้ากล้องก็ขออภัยด้วยครับผม โอ้ย มาครับผมรอรถกันต่อครับก็หลังจากรอรถกับผมก็ ถ้าคนไหนอยากได้ถ้าคนไหนอยาก คุยกับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ครับผมถ้าแบบ จะทักมาถามผมว่าทำไมยังไม่ลงคลิปครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซผมไว้เลยครับผมจะทิ้งทั้งชื่อเฟซแล้วก็ ลิงก์เฟซไว้ให้ครับผมถ้าใครแบบ อยากคุยกับผมหรือว่าอยาก คุยทักมาเล่นๆก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็ ว่างงานไม่ว่างงานครับผมก็ ทำครับผม ผมก็ ถ้าใครทักมาก็ถ้าผมไม่ตอบก็ต้องขออภัยด้วยผมเผื่ออาจจะผมไม่ว่างครับผม อ่ะพูดพอดีมีรถ6 ล้อมาละ ยืนทำคลิปตอนมีคนถามในแชทผมว่า ไปทำคลิปแล้วไม่อายคนอ๋อไม่เขินหรอตอนแรกๆตอนผมไปทำแรกๆก็ รู้สึกเขินๆครับผมเพราะตอนแรกๆเพิ่งแบบทำคลิปแรกๆเนาะท่านผู้ชมแล้วก็แบบเขินมาก พอหลังๆก็เริ่มไม่เขินแล้วก็เริ่มแบบ พูดไงดี ก็เริ่มแบบใจจริงครับผม <laughs> ไม่รู้จะพูดไง ผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองครับผม ถ้าใครอยากติดตาม TikTok ผมก็ติดตามได้นะครับผม เฟซผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยาก คุยหรือว่าอยากทักมาหาผมก็ทักมาได้ครับผม ถ้าผมมีเวลาก็จะตอบให้ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอโทรศัพท์ใหม่ครับผม ต้องรออยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้วันไหนครับผม วอลโว่คันนี้ก็ ดูเหมือนแรงก็จะไม่ค่อยมีครับผม รถคันนี้ก็น่าจะหลายปีอยู่พอสมควรครับ